ตอนนี้เรากำลังจะไปเที่ยวโอทาวอัลบาลัดนะคะ เป็นโอทาวในเจดดา
พี่ทรายเซลฟี่มาเร็ว
มาดามว้าว
พี่ทรายมาเร็วมา
นี่เลิศเกินเห็นไหม ถึงแล้วนะคะทุกคนตอนนี้ย่านนี้มีชื่อว่าย่านอัลบาลัดนะคะ ถ้าแปลตรงตัวอัลบาลัดมันก็คือโอทาวเมืองเก่านั่นแหละ แล้วก็ที่นี่ก็เหมือนเป็น ค่อนข้างเป็นแบบ tourist spot นิดนึงเนาะด้วยความที่แบบเจด้ามันเป็นเมืองแบบใหญ่อันดับสองของซาอุดิอาระเบียทีเนี้ยมันก็จะที่เจด้ามันก็จะสำคัญตรงที่แบบเวลานักแสวงบุญเขานั่งเรือมาใช่ปะเขาก็จะมาลงเมืองท่าที่นี่แล้วเขาก็จะมาพักที่เนี่ยค่ะย่านนี้ที่เป็นโอทาว
ในย่านนี้นะคะก็ยังมีตลาดและร้านขายของต่างๆมากมายรวมถึงคาเฟ่ด้วยค่ะ
เมืองอัลบาลัดที่นี่นะคะ เป็นมรดกโลกขององค์การยูเนสโกด้วย แล้วก็มันก็จะเป็นตึกเก่าๆอะไรแบบเนี้ย แล้วก็เป็นโทนสีแบบเหมือนเหมือนกันหมดเลย จะเป็นสีแบบน้ำตาลน้ำตาลครีมครีมทุกคนแล้วก็ถ่ายรูปออกมาสวยมาก นักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะที่นี่ แล้วตึกมันสวยมากทุกคนดู
สถานที่แห่งนี้นะคะในสมัยก่อนเนี่ยก็สร้างเอาไว้เพื่อต้อนรับผู้แสวงบุญที่เดินทางไปยังนครเมกกะเพื่อเข้าร่วมพิธีฮัจญ์ค่ะ
เรากำลังจะไปหาคาเฟ่กินกันนะคะทุกคนตอนนี้ อากาศที่ อากาศมันร้อนแบบ แผดเผาทุกคน เมืองก็จะเป็นโทนแบบ minimal minimal คล้ายๆกันน่ารักน่ารัก <laughs> ไป เป็นตรอกซอกซอยในอัลบาลัดนะคะทุกคน มันก็จะเป็นแบบบ้านคนแล้วก็มีมัสยิด มีร้านขายของต่างๆ ถ้าใครมีเวลาเที่ยวเจด้าแค่วันเดียวก็มานี่แหละ ได้รูปเลิศ ตามแล้วจ้ะ แมวอาหรับค่ะทุกคน ดู มีน้องเดินตามมาด้วย
ถนนที่นี่นะคะก็จะเป็นตรอกซอกซอยเล็กๆทุกซอยก็คือเชื่อมกันหมดเลยค่ะแล้วก็ในระหว่างซอยนั้นเนี่ยก็จะมีร้านค้าต่างๆมากมายรวมถึงคาเฟ่ตั้งอยู่ด้วยก็คือมีนักท่องเที่ยวเดินไปเดินมาในซอยซื้อผ้าเพชรพลอยของฝากเต็มไปหมดเลยค่ะ โดยรวมนะคะอัลบาลัดก็เป็นอีกสถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์อีกที่หนึ่งที่น่าสนใจค่ะใครที่จะไปเจดด้าแนะนำให้มาเที่ยวอัลบาลัดให้ได้เลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปตามหาไก่ทอดที่ชื่อว่า
เลิศ
เอาไป
อัลเบก
เขาบอกว่าอร่อยที่สุดในเจด้า
อะไรสุดในเจด้าเดี๋ยว
เออ
เรา
เราต้องไป
เราจะ
ต้องรอดู
ลองใช่ว่าอร่อยจริงหรือว่า
อ่ะเดี๋ยวสีหน้ามันจะออกเอง
เราบอกแท็กซี่ว่าไปอันที่ใกล้ที่สุด
จะใกล้จริงไหม
แต่ไม่รู้ว่าอยู่ไหน
ไม่ก็คือตอนเราถามเขาอะเขาบอกว่าเขาบอกคือตอนแรกเราบอกว่า
ไม่รู้คือตรงไหน
เออเราอะเป็น foreigner ตอนที่เราไปถามคนที่เขา nice nice ในร้านอะแล้วเขาบอกว่า oh you don't have to worry it's safe เออ ใช่เขาบอกว่าเจด้า is safe มัน safe จริงหรือเปล่ารอดู
ถึงแล้วจ้า อาหารที่อร่อยที่สุดในเจด้า เป็นไง
จำไว้ละ
เด็กไม่ได้เงินฉันค่ะ เพราะว่าเรามันสาวไทยแล้วมันชอบของแซ่บใช่ไหม
ใช่
<laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่เอ่อ Asian Cuisine something เป็นอาหารไทยนะคะ เราสั่งต้มยำแล้วก็ ไก่ผัดพริก something ต้มยำมาแล้วค่ะทุกคนอ่า
Lemongrass
<laughs> ทุกคนอันนี้คือต้มยำที่เขามาเสิร์ฟอะดู portion อันนี้คือมือเด้อ <laughs> ขำปะ ตอนแรกฉันคิดว่ามันเป็นแบบ
นอน
just a soup เฉยๆ แบบให้ซดน้ำ แต่ก็อันนี้คือของจริงนะทุกคน เราก็คือควานหากุ้งใช่ปะแล้วสิ่งที่ได้ก็คือนี่
นอน
นอนกุ้งแบบกุ้ง ข้าวจานใหญ่มาก
วันนี้ครับพอแล้วนะ
แล้วนู้นคือซุปแล้วกินกันสามคน
ไม่ไหว
ช่วยด้วยเด้อ ยังไงอะจานใหญ่หน่อย พอแบบดูเป็นไปได้ที่จะกินสามคน
นี่ค่ะ ตัวใหญ่มากกุ้งแม่น้ำ
กุ้ง
กุ้งแม่น้ำ
กุ้งแม่น้ำแม่น้ำอะไร เลซี ไปค่ะกินเลย
ไม่คือตอนแรกอะเราเดินเข้าไปใช่ไหม แล้วเหมือนมันเป็นแบบคนแม่งเยอะมากเว้ย เพราะว่ามันเป็นเวลาหลังที่เขาละหมาดกับทำงานเสร็จ
อ่า
แล้วก็มีแต่ผู้ชายลงไปตื้อๆสักพักหนึ่งก็มีหนุ่มเลบานอนคนหนึ่งค่ะ เดินมาทักอีฉันว่าอีฉันเป็น Chinese อีกแล้วค่ะ ภาพรวมคือไก่อร่อยค่ะ แต่ใดๆคือมาอยู่เมืองเนี้ยเหมือนเราเป็นเจ้าหญิงอะคือแทบไม่ต้องทำอะไรเองงอมืองอเท้าจะรอไก่ก็คือผู้ชายแบบ
เดี๋ยวพี่หาชื่อ ไม่มีปลาพี่เหรอ
นั่งรอนะ เดี๋ยวเขาไปเอามาให้อะไรเงี้ยไม่มีห้องน้ำหญิงค่ะ มีแต่ห้องน้ำชาย เพราะว่ากินไก่มันมันต้องเปิดผ้า
แล้วทำไมผู้หญิงไม่สามารถฉี่ได้
งงว่ะเออ ก็คือมีการ์ดเฝ้าประตูห้องน้ำให้
หรอห้ามผู้หญิงเข้า
อืมห้ามห้ามผู้ชายเข้า
ห้ามผู้ชายเข้าตอนที่เราอยู่ข้างใน
มี ancient
เออประเทศเดียวที่ เค เอฟ ซี น่าจะตีตลาดไม่แตก
โอ้ยจริงเหรอ
เออใช่เพราะว่า
คือคือเธอให้มากกว่า เค เอฟซี
คือ ใช่เพราะ
ซอสกระเทียมอร่อยมากจริงเห
เออคือไก่มันถ้า
บอนชอน
รอ
ถ้าเป็นแบรนด์ที่เรากินกันอยู่อะมันจะมันแบบน้ำมันเยอะใช่ไหมแต่อันเนี้ยคือมันทอดแบบนี้ให้ feel ไก่ย่างหาดใหญ่ แต่กินกับซอสอะ ซอส garlic อะโอ้โหดือแบบดือนั่งกินแล้วแบบโอ้ยพี่ธิดาแบบเลิศ
สมคำล่ำลือไหมว่าอร่อยที่สุดในเจด้า
อร่อยก็ยังไม่เคยกินอย่างอื่น
เนี่ยแบบ
และนี่ก็คือมินิโซของชาวอาหรับนะคะทุกคน น้ำหอมก็คือขวดละประมาณ สี่ร้อยกว่าบาท แล้วก็ของค่อนข้างแบบแพงกว่าที่ไทยแบบนิดนึงนะคะ
I got card, but
เออ ออกมาใช้ ชีวิต
cash better.
อ่ะ เริ่มแล้ว อร่อยมากทุกคน
อันนี้อร่อยใช่ไหม
สิ่งนี้อร่อยมากอ่ะ
จะหวานแบบหวานกว่าบ้านเรามาก
เออ คนที่นี่เขาติดหวาน
หุยแรงมากเฟเรโร่หนึ่งสกู๊ปร้อยเก้าสิบแคล
จริง
เดี๋ยวก็จะไม่ได้กินแล้วเพราะว่า ไม่ใช่ไม่มีเวลาเงินหมด
May I please have uh, this cup to scoop? I will go with uh, one cheesecake and one strawberry. twenty-seven, right? Okay. ไอติมสองสกู๊ปสองร้อยเจ็ดสิบชีสเค้กเฉยๆแล้วเนี่ยสตรอเบอรี่แล้วก็กินรวมกัน เป็นสตรอเบอรี่ชีสเค้กชิม อืม คือตัวชีสเค้กอ่ะ มันจะหวานแบบหวานมาก แล้วก็สตรอเบอรี่มันเปรี้ยว ก็กินตัดกันอร่อยสตรอเบอรี่ quite good actually. The cheesecake yum.
อย่าเชื่อมไวไฟ
สดชื่นสดชื่น
อร่อยอันนี้อร่อยมากชอบ
แล้วนี่ค่ะข้างหลัง เพื่อนฉันโดนผู้ชายอาหรับดิว
ไหนอ่ะ เออว่ะ
มัสยิดแห่งนี้นะคะก็เป็นอีกสถานที่ที่มีชื่อเสียงมากๆในเมืองเจดดา โดยคนที่นี่เนี่ยก็จะละหมาดกันวันละ ห้า ครั้งนะคะ โดยสถานที่แห่งนี้เนี่ยเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ โดยช่วงเวลาที่แนะนำให้มาเที่ยวนะคะ ก็คือช่วงก่อนพระอาทิตย์ตกค่ะ แสงสวยมากๆ
นี่เรามาถึงแล้วนะคะที่มัสยิดอัลรามานนะคะ เป็นเอ่อมัสยิดที่เดียวในซาอุดิอาระเบียที่มันสร้างขึ้นในทะเลนะคะทุกคน แล้วก็มัสยิดที่นี่เนี่ยเขาจะเรียกอีกชื่อนึงว่า floating masjid ก็คือแบบมัสยิดลอยน้ำก็คือ architecture มันจะเป็นแบบสีขาวๆใช่ป่ะแล้วก็จะเป็นแบบ มันจะสร้างอยู่แบบเหมือนเป็นเกาะในน้ำอะค่ะ อันนี้ก็คือเป็น architecture โดยรอบเนาะ มันก็จะเป็นอาคารสี clean clean ขาวๆแบบนี้นะคะอืมแล้วก็ข้างในเนี่ยก็จะเปิดให้คนมาละหมาดตามปกติ อืมอันเนี้ยมันจะอยู่ข้างๆกับ Yacht Club เลย ก็คือเป็นอีกหนึ่ง tourist spot ที่แบบคนชอบมากัน ก็มีหลายมุมนะคะที่ถ่ายรูปสวยแล้วก็เห็นวิวทะเลตรงฝั่งนู้นด้วยตอนนี้ก็คือเป็นวิวเอ่อ Golden Hour ตอน sunset นะคะที่มัสยิดอัลลามา
มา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 
สวยมากทุกคน อันนี้นี่ดูสิ คือถ่ายไปแล้วมันแบบ อันนี้ก็คือเหตุผลที่เขาเรียกว่ามันเป็น floating mosque นะคะ เป็นมัสยิดลอยน้ำทุกคน นี่ ต้องถ่ายจากอีกมุมหนึ่ง ตอน sunset คือแสงสวยมาก ก็เป็นวิวตอนเย็นของอ่ามัสยิดที่เราเข้าไปถ่าย มันก็จะเป็น feel แบบเนี่ย sunset สวยมากทุกคน
น้องกรีดร้อง
เป็นไงบ้างธิดา
สวย
สถานที่แห่งนี้
ดี แต่ว่ามาตอนเย็นนะ ไม่งั้นจะร้อนร้อน
เป็นไงคะคุณใหม่
อย่า อย่าทำเหมือนเราค่ะ
สวยมากค่ะ sunset
เรามากี่โมงคะ
ควรมาไหม
ควรควรโดน
ควรโดน
ควรโดน
มันสวยมากเลยอ่ะ
ควรโดนสักหนึ่งแมตช์ทุกคนไม่เชื่อดู มันมันจึ้งมากพี่สาวเขาทำคือแบบเนี่ยมัสยิดลอยน้ำเขาทำถึงทุกคน
เออ
คือควรมาควรตาม
ไม่เหมือนเป็นมัสยิดแห่งแรกในเจดดาหรือเปล่าที่เนี่ยไม่แน่ใจ
ไหนไหนความรู้สาระมีอยู่จริง
ใครมีความรู้ก็มาแปะอีกทีนึงนะคะ แต่ว่าเหมือน search เจอเหมือนเป็นไม่แน่ใจว่าในเจดดาหรือว่าในซาอุนะเป็นแบบมัสยิดแห่งแรก
เลิศ
จริง
ช่วงรู้มือไล่
ใช่ แล้วก็เขาบอกว่าเหมือนถ้าแบบอ่ามันจะมีตามศาสนาอิสลามก็คือถ้าเกิดว่ามาละหมาดที่เนี่ยก็จะได้บุญกี่เท่ากี่เท่าอะไรเงี้ยมากต่างจากมัสยิดทั่วไป
เออละหมาดที่นี่ได้บุญคูณร้อย
เออ
ถ้าใครมีข้อมูลจริงก็มาแปะให้อีกทีนะ
<laughs> เขาน่ารักกันจริง
อันนี้ก็คือเราอยู่ที่ไมอามี่นะคะทุกคนตอนนี้
ว้าว
ดูสวยมากอะแบบไม่มีอยู่จริง สวยแบบไม่มีจริง อืมแถวนี้นะคะก็จะมีเป็น feel ตลาดนัดจ๊อดแฟร์มาตั้งอยู่ตรงนี้ ก็คือเธอสามารถซื้ออาหารตรงเนี้ย แล้วก็แบบมานั่งกินริมทะเลได้
เอ่ออย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าควรต้องเตรียมตัวก็คือน้ำเปล่านะคะ เพราะน้ำเปล่าหากินยากมากแล้วก็แพงมากค่ะ
شكرا
โอเค
ช่วย <laughs> โดนหลอกขายน้ำอะไร
ช็อก
โนนกตัวนี้คือสัญลักษณ์ของ
โอ้โหแล้วมาถามอะไรตอนนี้วะ แม่งไม่ให้เวลากูคิดเลย
ไม่ skill แต่งเรื่องมันต้องเข้าไป
หนึ่งสองสาม
นกตัวนี้ เนี่ยเขามีเรื่องเล่านะ นกตัวเนี้ย อ่ะ เดี๋ยวเปียโนเล่าให้ฟัง
จริงๆแล้วอ่ะนกตัวเนี้ยมันเป็นนกสายพันธุ์ที่หายากนะคะในซาอุดิอาระเบียก็คือ
อืม
แล้วช่วงเนี้ยคือเขาเรียกว่าอะไรซาอุดิอาระเบียกำลังเหมือนพัฒนาประเทศ
อ่า
เพื่อให้เป็นการบินอันดับหนึ่ง ตอนนี้จะเห็นว่าสายการบินซาอุนี่ก็คือกำลังแบบเร่งรีบมากก็เลยแบบหาแอร์สาวแบบพวกเรามาอยู่ที่นี่ และนกอันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ของเครื่องบินค่ะ มัวมากอีดอก
และนี่คืองานสอยดาวปาโป่งของชาวอาหรับค่ะทุกคน แถวนี้ area ที่ beach คือเลิศมาก ชีมีแบบสนามแข่ง เอฟ วัน อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ริมๆนี้ก็จะเป็น feel แบบ
cotton candy เหรอ
งานวัดงานเอยมีกิจกรรมตลอดทางของ beach นะคะ หลังจากที่ได้ใช้ชีวิตจากตอนกลางวันมาถึงตอนกลางคืน ก็ได้คำตอบว่าคนที่นี่เขาออกมาใช้ชีวิตกันตอนกลางคืนทุกคน ตอนกลางวันคือในเมืองแทบไม่มีคนเลยเพราะว่าอากาศมันร้อนมาก แล้วนี่คือตอนกลางคืนแล้วทุกคนก็คือเอาเสื่อมาปิกนิก เขาก็จะออกมาใช้ชีวิตกันตอนกลางคืนมากกว่า เออ เพราะว่าอากาศมันเย็นกว่าด้วยปะใช่ไหม คิดว่านะ เออ แล้วที่นี่สังเกตอย่างหนึ่งก็คือในเมืองหรือว่าตามห้างค่ะ จะมีสถานที่สำหรับเด็กค่อนข้างเยอะมากๆ แบบร้านตัดผมเด็ก ร้านนวดเด็ก ร้านเสื้อผ้าเด็กอะไรอย่างเงี้ยเยอะมาก น่าจะเป็นกลยุทธ์หลอกล่อให้ พ่อแม่เอา เด็กๆออกมาแล้วก็ใช้เงิน
أيوه.
โอเค
ไอ้ว่ะแปลว่าใช่
أي لا لا.
ไอ้ว่าแปลว่าใช่
โอ้ไอว่ะ
ما
ไอ้ว่ะ
เกรงเลยอ่ะ
ما في معلوم عربي.
Arabic
No no Arabic no Arabic
no Arab
ما عربي.
yeah
Google Translate ไป ไป
เราบอกว่าเพิ่งมาเมื่อวาน
มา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 
เออเอาบอกชวนเขาคุยสิ
เอ่อ
just we just arrived yesterday.
นี่ไงซีมออยู่เนี่ย
อ่า
آه، okay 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 okay.
ไอ้ว่า ไอ้ว่า
آه كم؟
ริกิเตริกิเลเต
เอาไหม
You know the song like wait wait a minute wait a minute like
Okay okay. هذا معلوم مصري مصري.
มัสรี
مصري.
มัสรี
أيوه أيوه مصري.
No no I mean โม
อ่ะ
คิดว่ากลับบ้านก็คงซื้อ
รีวิวห้างหน่อยค่ะ รีวิวห้าง
อุ้ยห้างนี้กูดกูด
ห้างชื่อ
ซีโนมี่ The Mall of Arabia เออ The Mall of Arabia ตอนแรกอ่ะคือ เราไม่เคยมาห้างนี้เลย เพราะว่าเรามัวแต่ไป Red Sea Mall เพราะเราดู TikTok เยอะนะคะ สรุปก็คือเรามาเดิน mall เนี้ยแล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ย ของมันโอเคกว่า แล้วไว้มันดีกว่ามากแบบ มันดูไม่วุ่นวายเนาะ
เออ
แล้วดูแบบ high class สุดๆ
ลักชูกว่า
More than four kilometers, it only three kilometers. Yeah. Then we arrive.
ไม่ไหวอะ
นายสายนะมึง